So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆรับแพ็คเสียงของใหม่ดาวิกาแบบฟรีๆไปเลยนะครับไม่ต้องสุ่มเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นคนละแพ็คเสียงนะซึ่งผมก็คิดว่าอย่างนั้นอยู่แล้วนะไม่งั้นคนที่สุ่มไปก็คงบ่นตายรวมถึงผมด้วยแหละฮะแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะประกาศผู้โชคดีด้วยนะที่ได้รับ UC จากกิจกรรม RPM4 ในครั้งนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ได้ทำการเติมไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยินดีกับผู้โชคดีดังนี้ด้วยนะคุณบิสกิตนะครับที่ใช้ชื่อในเกม How คุณสไปร์ที่ใช้ชื่อในเกม BOUA หรือคุณบัวปะและสุดท้ายที่ได้รับรางวัลใหญ่นะครับโมโมโคโจหรือชื่อในเกมโคโจเหมือนกันนะฮะก็ยินดีไปด้วยนะครับที่ได้รับไปถึง 960 UC ซึ่ง UC พวกนี้นะครับผมก็เติมผ่านด้วย Razer Pin เนื่องจากว่าตอนนี้เองนะครับเพื่อที่จะต้อนรับ RPM4 ในครั้งนี้ Razer Gold ก็ได้จัดกิจกรรมนะครับให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเพียงแค่เพื่อนๆเติมเกมด้วย Razer Gold Pin ในราคา 300 และ 500 บาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถได้รับชุดดังนี้เลยนะแพ็คพวกเนี้ยฟรีให้กับเพื่อนๆเลยนะครับคือแบบคุ้มมากๆแต่กิจกรรมนี้ก็จะหมดเขตวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากร่วมสนุกก็อย่าลืมรีบไปร่วมสนุกกันด้วยนะและนอกจากนั้นนะครับทุกๆการเติมที่ลงทะเบียนได้นะครับก็จะมีโอกาสลุ้นรับ PUBG Mobile Set ประกอบไปด้วยเสื้อยืด T-shirt WWCD นะครับ1ตัวและหน้ากาก PUBG M อีก1ชิ้นด้วยกันซึ่งมีทั้งหมด5รางวัลนะครับบอกเลยว่าได้รับของฟรีแล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นรับของฟรีอีกจำนวนหนึ่งเลยนะโคตรคุ้มทางด้านของแพ็คเสียงใหม่ดาวิกานะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดูกิจกรรมนี้ได้ที่อีเวนต์เลยนะครับกดไปที่อีเวนต์นะและกดไปที่ช่อง 2 recommended นะครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาอันที่ 2 เลย PUBG Mobile Bewitching Party ซึ่งจะเป็นกิจกรรมของใหม่ดาวิกาอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะเพราะมันไม่ได้บอกเลยว่าต้องกดอะไรยังไงหรือเปล่าแต่มันเขียนไว้เลยนะครับว่าแจกแพ็คเสียงของใหม่ดาวิกาแบบถาวรกดไปเลยซึ่งจะมีระยะเวลาอยู่อีก 12 วันเท่านั้นหลังจากวันนี้นะครับจริงๆแล้วก็น่าจะ 13-14 วันนี่แหละให้ทำกันเพียงแค่เพื่อนๆทำกิจกรรมด้านข้างเลยนะครับ mission หรือภารกิจให้ครบทั้งหมดนะครับ4กิจกรรมนี้นะให้ครบนะครับแล้วก็กดรับไปเลยของรางวัลต่างๆนานาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือฟักทองข้างล่างสุดนี้นะครับกดรับด้วยนะต้องกดรับนะครับกดรับไปปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้ฟักทองอีก1อันและพอสะสมครบ10ขั้นหรือ10วันเมื่อไหร่นะเพื่อนๆก็จะได้รับแพ็คเสียงของใหม่ดาวิกาดังนี้เลยนะครับบอกเลยว่าฟรีจริงๆนะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ผมได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับไอกระทะกับร่มชูชีพของ Baby Shark มันมีขายใช่ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมก็ซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วแหละบอกเลยว่าโคตรน่ารักแบบน่ารักมากๆสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันเย้